น้องเอโนบ่าวสายลำเมยคือว่าเดิมที่คอนเหมาะลงน้ำเหมือนปลาอ่อนซ้อนแลน้องนาบ่าวมาบุญน้อยคือว่าเดิกเดิกมาหม้อลงนามาแต่แม่นเมืองเขาป่าเจ้าน้อยบัดยาสูดมนเย็นแล้วอายเอ่ยน้องบาดมาเห็นอายสาวนางลำน้องบาดบ่อยากจากน้องมาเห็นอายพาอวดน้องบ่จากจากเมื่อเทลาบ่
มื้อหน้าเขาเจ้าอยากเมื่อเจ้าบอกเขาเด้อ เขาเจ้าอยากเมื่อเจ้าเขาเจ้าบอกใครสองไอ้น้องเขาเมื่อ บ่เจ้าเจ้าคิดเจ้าจะเมื่อแล้วเจ้าบอกรถ เออขี่รถเมื่อบ่ขี่รถ
ตัวเต้นตัวเต้นนี่สุดว่าเนี่ยเนาะ
มีทางการละแต่ยังคำพาย
เอาน้อยนี่เป่านะ
ลาบอกนางละแต่เพียงขอเนยมาแต่หนึ่งนาลีก็มีเงินหนักเลยเจ้าก็เอามาปังขอบใจมือนี้แล้วเจ้าพาดมีเงินแสนแล้วพาดมีเงินพันเจ้าก็เอามาแบ่งเจ้าหักแพง
ค่อยซ่อนเลยเป่าอยู่นอน
รับรับมา
หมอลำหมู่คอย
คืนบัน
เจ้าจังแบ่งปันมาเดเลนอละกับท่านละแต่แม่นคือมาสุ่มแป้งลอยมาแต่สามือกันดำดังเจ้ามันเป็นตำรวจหรือจีเป็นไทยหานก็ตามเนื้อสินนา
เอาตามเลยเด้ค่อย เอาแอมก็อยู่อ่ะคือบ่มามันคือบ่มา เรียกมันนั่นแหละ
ทั้งจีมีเงินสันคือเต
สดๆแล้วนี่นะ
มันกันยากเลยเนาะ
สาวละคำนางจีหมายนำมาละแต่แม่นเมื่อสู่
คำสร้างเบ้ายั่วเอาเลยเฮ้อเลย ค่อยเบาค่าดองค่อยเฮ้อเลย
แล้วบาดนี้คอยจีเจ้าผู้วางเงินหมื่นสาวหมอลำบ่มีอย่างที่ไปปังมาแต่ท่านคำพายละกับแม่นท่านสมแพงเจ้ามาวางเงินแสนสาวสีปอนบ่มีอย่างที่ไปให้มีแต่แก้มเบื้องขัวรับเอาได้บ่นอบ่าวสองแพงเอ้ย
รับได้หมดเลยเด้อ
ที่วางเมื่อซ้ายมาแต่แม่นลาแม่นแก้เบื้องซ้ายอันว่าแก้เบื้องซ้ายที่วางเมื่อคำพายที่เอานำได้บ่นอ
แต่แกมันลุ่มเลย เอาได้เด้อ
คือว่าแก้มสาวนางลำนะแต่แม่นเบื้องขวาจีวางเออสมแพงแม่นไอบีจีได้บ่คันว่าไอบ่ตีเฮอออกแก้มสู่คนจีเป็นไปได้บ่นอไอคอยส่องแม่งเอ้ยตกมาในคนนี้
โอ้ยเมียบ่มีหอมรถ
เอาเลยเอาเลย
ไอ้ผู้บังละแต่แม่นเงินหมื่นเนาะไอ้นอน้องฮักไอ้สามมือดังคำแดงบ่าวสมแพงเอ้ยนับแต่น้องพัดได้เพียงสาย
ไหวผู้บ่าวโสดได้นี่
คือแต่บ่าวละก็ยังคำอายละแม่นแม่ละแม่นเสือ
ผู้ดังต่างสูงได้หอมเขาได้เนาะ
สาวมาเด ละแต่แม่นคำยอ
เห็นลูกพูดเลยนะหาอะไรได้
และอายเอ้ยมันจริงเป็นอองซอง
เออ
สาวเมื่อดังคำสาวเทลาโบ
ห้วยหาญาติเอาก็ได้หรอบ่เนาะ
คือว่านักโตเก่าละคือดวงเว้นแก้ว
เออ คันเรื่องค่อยบ่มีแม่คันค่อยบ่เอาเลย
คือว่ามีมาแต่แม่นจูแล้วละใจกาแน่นอนอาดีแล้วไอคือเป็น
เอานี่ต้องได้กำไรแล้วบ่ได้
แล้วแต่แม่นไทยอ่านบัดนี้นาเงินสาเนยพี่ก็ยังพออยู่น้องขอเป็นสู้มิ่งแก้วส่วนแล้วอายจีปันโทนแล้วคันบ่ปันมือคำจีพอปันมือสวยจีได้บ่เบาคำพายไทยหานละแต่เบาสุมแพงไทยหานเวลาสายไปกันไอ้จึงแบ่งพอน้อยเวลามันเล็กน้อยจังคอยจอดลอยเอาจีได้บ่บ่าสองแม่เงยคันพี่เป็นแนวนี้
ขึ้นเลยเนาะ
น้องจีลงนำอายน้องอายน้อคันว่าพอเป็นเบ้าก็เอากลับเข้าง่ายโทนั้นแล้วคันว่าสายบ่เอาก็พอกินแก้มเราคันว่าอายยังตีน้องเขาข้างบางแก้วก็พอมีไอ้อายเอ้ยคันว่าราศีน้องต้องโตพี่ก็ยังพอใส่คันอายเอาบ่ได้ปะไว้เออหมู่สาวเมืองก็เป็นเรือน้อยนอ
ยังยังโสด
แต่ว่าตังละแต่เป็นใจมากน้องอายนอน้องจีปันจอยาน้องแต่ตามใจบ่คือแต่บ่าวคำอายน้องมักอายบ่เฮอบางเมียโกกเนื้ออายเนื้อคันบ่าวสาวนางลำมักสายบ่เฮอบางละแต่เม็นเมียละแต่ทางลูน้อยบ่เฮอบางบาดโจยบ่เฮอปล่อยวางมาน้องจีว่าน้องมักอายเอาเวลาแบ่งไปหาเท่านั้นแล้วคันว่าใส่มีปัญญาบัดที่เอาแล้วก็ยังเมียน้อยคันบ่ยานเมเยอพ้นปล่อยเอาเมียน้อยก็บ่กลับเด้อไอเด้อ
เอาทั้งศอกเลยเด้อ เอาเมียสองเด้อบนเมียน้อยเมียสอง
คันว่าเป็นแนวนี้เฮอไอฟังคำสอนเนื้อสายแม่สี่ปอดน้องจีบ่คันไอปะแม่เยอลาพอป่าละคือดังป่าพาง่ายยาวางเนอไอเนอคันไอวางเมียกังแล้วก็คือแต่วางฟ้าเขา
เอาเมียสอง หมดเลยได้ พูดให้พรดีมันหมดแม่
คันว่าใส่ไอจีปะแม่เขาแนวนั้นจีบ่เป็นไงไอเอ้ยคันที่เป็นแนวนี้คือไออยู่เย็นสุขบ่มีแนวอุกสาวนางลำคือแต่ยังบ่จอคันมาบ่ได้แท้พอจะอายขอกินเหล้าเออมื่นคอเท่านั้นแล้วแต่ว่าตังคือแต่แม่นใจมากคือแต่สมแพงอายคือยานใดสาวหมอตอกเลยบ่ป่าจากคำน้องแอ่นอ
นายนาย
คือแม่นบ่าวสมแพงยานได้สาวหมอลำมาแต่บ่มีความเมา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
จะได้ลูกเบอร์ได้ แต่ยานได้สาวเขาเปิ้นอายจังบ่ลง แม่
เอาเลย
คัน
แม่เพิ่นจะ แม่เพิ่นจะได้ลูกเบอร์มาตอบลูกมาแล้ว
คันว่าคืออันจังว่าสายละได้เมียโมตอพอได้พอปานได้นาลงนาได้ใส่ คันได้สาวหมอลำมันก็คือละได้นาตีนบ้านไอ้บ่จานว่าจีจูทางจนเนอไอเนออันว่าคนคือน้อง
เดี๋ยวพักผ่อนมาเลยเนาะพักผ่อนมา
อันว่ามือสิบนิ้วเอาต่างดวงดอกยอก็ได้นาอันว่าหัวและคอเอาต่างดวงดอกไม้ก็ได้นาสีขอน้องหมุนใส่ราคาดีก็มีอยู่ คันว่าลงเป็นสุแก้วอีนางน้องบ่ยันขาดคุณนอนเนออายเนอคันไปมักสาวเด็กเขาจีบ่ฮู้น้ำแฟงอายคอยส่งแพงเอ้ย
ก็ไม่อยู่นำเดียวรุนเลย
คันว่าสายก็ไปมักสาวเวงเขาบ่ฮู้น้ำอ้อยคันไปมักสาวน้อย ที่ของจอยยานขาดทุนได้อายเอ่ยแต่ว่าเอาสาวเท่าคือนางเอ่ย คันบ่มีเงินหมื่นก็ยังมีปัญหาคันบ่มีปัญหาก็ยังมีความเมาคันว่าสาวเท่าคือดังน้อง และความหูหอบโตเป็นเอาอายเอ่ยอายคอยส่งแรงเอ่ยคันว่าเป็นแนวนี้
ให้เสริมแพง
มันก็อ่อนซ่อน
นับแต่สุขเป็นอายน้องอายน้องคันน้องเอาแบบนี้อายบ่แม่นจีอุกใจยันได้น้องบ่แม่นจีกินบ่กินเข้าง่ายบ่อายเอ่ย ยันว่าสายอุกใจยันได้สาวสีปอนยันบ่กินฮอดข้าวปันยันแต่คำมืดนั้นบ่ทั้งอยู่ทั้งนอนลาแลนอ น้องที่อ่อนซ้อนอายก็ทางไปทางโทน้องเฮาเอาย่ออายเอาแท้ก็บอกกำเนื้ออาย
บอกกำเด้อบอกกำเด้อเอาเลย
ลาตอนใส่ว่าแต่มันสุขไงคันว่าไอ้ได้น้องได้อายก็ว่าตอนบุญมีเท่านั้นแล้วน้องกีมาคุณพาย
เอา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 
โสดโสด
น้องกีมาคุณเออละแต่เม่นอายคำพายเป็นทหารลาบวก
บ่ได้เบอร์บ่ได้เบอร์ บ่ได้เบอร์เอาเด้อ
ลาเล่นไว้โบในละกับไอ้สมแพงมาแต่เป็นทหารสามือกันดังดังเออไอ้ขึ้น หาแม่นได้เป็นนายมาแต่ขึ้นหลายหลายคือได้เป็นนายพลนะแต่แม่นละแต่ยังผู้ใหญ่ขันบ่ได้แท้แท้เออเจ้าเป็นกรมใหญ่การเมืองเออไอเนื้อ ชีวิตเธอเจ้าเนืองอังเกลียเจ้าเก่งเท่านั้นแล้วของป้าเจ้าคือเข็ดดังขวัญทองมา คือแต่สามองเจ้าดีไปแม่มาแต่แม่นกว่าเก่าเจ้าแห้งเท่าความเบาแห้งดูดดึงพุ่นเนอเนื้อ
เออจะได้เป็นนายจริงเลย
เออเจ้าเป็น ละแต่แม่นนายใหญ่ไปบันเตอร์เพื่อนได้ถือตาบ้านนี้ก่อนไปบันเนื้อไปแดนไกล เฮอเพิ่นได้นับหน้าเฮอเพิ่นอาปะเบาเฮอเจ้าได้ขึ้นสันทางนั้นตลอดปีพุ่นเฮอเนอเฮอเจ้ามี
ไปมาแล้วไม่ได้สามคน เอาเอ้ย
เจ้าบ่จอกจากเทื่อเนาะค่อยระเบิดเอา
ราศี
อันนี้ทอง
เบิดเอาได้นี่ได้
ควายจี้ไป
ตัวอะไร
มาแต่
ตัวละ
เอาลิ้นแม่เอ้ย
เป็นคุณไข้ควายจี้ไว้พรเธอเจ้าได้
เอาแม่อัน
เว้ย
ละเหม็นสิ่งดีๆ
เวลายินสป่าเท่านั้นนะก็
จี้มาคุณเจ้า
เอาแต่ก่อนก็ยินเธอผ่านอันนี้นะ
ละคือน้ำเงินฟ้า
ไปกินไป
โอ้ยจะพอหำคอเนาะ
อันว่าเจาะยาดีเต้านางลำว่าจีมาคุณเจ้าคุณเนอได้
ทุกคนนะความอยากกินเหล้าฮะนะไปซีมเหล้าอัน ผู้บ่าวบ้านเศร้า
เล่าเลย
เป็นนายเสมอเมื่อคุณใคร
ไปซื้อเหล้าอันนะไปซีมเหล้านะผู้บ่าวบ้านเศร้า
ไปเที่ยวนี่เมาทำเน่
เล่าน้อย
อันว่าคุณเนอทาน
จอกเหล้าจอกเหล้า
ไปซีมเหล้านะผู้บ่าว
สองท่านเจ้า
เออ
บ้านเศร้า
ขึ้นได้
เนี่ยละเออ
ละคือกว่าเป็นนางคุณโอเนอว่าแต่คุณนาย
บ่าวสีทองไม่อยากเมื่อ
แซ่บแล้ว
ว่า
บ้านมื้อ
แซ่บแล้ว
ใส่ปีนั่นแต่แม่นก่อน
นี้เลยนะ
อู้แซ่บแล้ว
เก่าคุณเนอเจ้าดีเทสุปาการคุณโอนอสุขใดที่ประเสริฐ
สองจอดนะ
และแม่นคนใดที่เลิศล้ำมาหือหุ่มเข้าสู่แนวดีใจบ่ว่าไว้คนโศกไว้เสือน้ำเจาะยา
ไอ้ไผ่ ไอ้สามไอ้น้องอะไรเนี่ย
สาวจี้ไว้คนใสไว้ไปตับโจเราไว้เฮอสองท่านเจ้าดีเทสู่อันบ้านนี้แล้วสิบมือยาสู่นาว
ตัง นี่บอก
คือว่าสาวันปีมาแต่ยาสู่ไข่เป็นดังต้นดอกไม้
เออ
ลาใสเรื่องแต่ละวัน
บอกก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
คุณพ่อเนื้ออันว่าน้ำยาที่
เฮ้ย
น้องจีแบ่งและก็ยังไปหาบัดนี้แล้วอันว่าน้ำยาที่
มือเจ้าจิกไปได้ละ มือเจ้าจิกไปได้ละ
ก่อนเลย
จับเลยจับเลยเอาจับเลย
น้องก็จีให้แบ่ง
เอาเลยนะ
แล้วมันก็ดีแล้วบอกว่า
บัดนี้แล้วความฮักแพงแก่อายดังนี้บ่สองสายแลกะบ่อันท้ายหานหลากแต่คือตนอาย
ยิกได้แล้วมันก็ดีแล้วบอกมือนะจิกนะ
บ่ได้ไปแนวหน้าบาจาคือแต่ก่อนบ่ได้ไปตาแดดฮ้อนคือหลายปีก่อนมาหลังบ่สายเมื่อยมีแต่นางห้องการ
ฮะ นี่ไม่กันเลย
ประจำการคือแต่อยู่ละแต่ยังย้ำเศร้าว่าสันบ่อันว่าไอ้แก้มเจ้าบ่ได้ออกเหือเทแหงบ่สันบ่
มา เลิก
จังแม่นแบ่งต้นไอ้ดันว่าสงสัยแม่นไอ้พี่ทหารแต่ก่อนนี้
รู้ว่าว่า รู้ว่าได้ว่าว่า
สู้เพอ
สู่เจ้า
เล่าได้ป่ะ
ว่ามันมีเสือสามหมื่นละอยู่
แต่เจ้าเริ่มกินสู่แต่ข้าอยู่ได้
สู่เจ้า
ค่ายบ่ได้อยู่ไทยได้อายเอ่ยทหารเลย
ขนาดคนละจอดแ
เอาคนละเจาะก็ได้
แล้วแม่นหลายปีหลังงานว่าอยู่ค่ายบ่ได้เอ่ยอยู่ลามีแต่เขาป่าไม้ เอากดไม้ลักมาห้องเวทมนต์บ่ใส่ ลักกันหลับการนอน
ถึงแล้วเนาะ
น้ำแม่อยู่ละแต่เป็นแนวหน้าฝนตกหำเข้านึ่งก็ตั้งจานเวลานั้นนาฝนตกหำเข้าสาร
บ่เอาตังค์คนเอาบ่ตังค์เลย
ทหารสูงหลายปีฝนตกหำเข้าสารมันวัดคือตั้งมาฝนตกหำเสื้อผ้า
ป้อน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 ให้หมอลำกัน ป้อนบอกหมอลำกัน
ลาคือล้างใคร
โอ้ยบัดสาวบัดผู้สาวเพิ่นบ่ป้อนป้อนแต่ผู้บ่าวเนาะ
สมัยแม่นก่อนกี้ถึงยามค่ำสัมผัสบ่ได้นอนมีมาบ่อาย
แล้ว
ผู้สาวน้องก็ป้อน
เอ่ยอันว่าถึงยามแลง
เจ้าหิวเหรอสุเจ้าน่ะ
แล้วแม่นบ่ได้ลินคิดใจบ่ได้พักผ่อนนอนบ่ทันอุ่นเนื้อฝนพัดเทลงเอินห้องหำมาสันบ่อันว่า นอนบ่ทันอุ่นคิงศัตรูมาก็ยังไกลน้องอายน้องอยู่ก็อยู่บ่ได้
จะได้จัดบันนั่งเด้อ ให้สมแพงมานั่งที่
เวลานั้นแม่นบ่ละแต่เวลานั้นบ่ได้อยู่เย็นสุขน้องอายน้องมันจะมีความทุกข์พี่ก็ผ่านมาหลาย
จัดบันนั่งจัดบันนั่ง
คือแต่เวลานั้นความสุขกายงดบ่มีจักหน่อยบัดทหารเป็นบาดจอยตกมาในบาดนี้
ให้ท่านสมแพงมานั่งที่
ทหารอยู่ในเมืองน้ออายน้อชีวิตเจ้าจังเมืองเมืองตาเจ้าจังเก่งไปเส้นเฮอได้ เราแต่แม่เลื่อนสันลาลาลานังสุปีบุญอ่อเนอลาสีเจ้าเป็นนายบุญผู้ใหญ่ใหญ่ เฮาเจ้าได้ลาปอนแก้วดังกล่าวลำมาแต่ไอคำพายมาบุญเนยสมแพงเฮยมาแต่เป็นเจ้าภาพ เฮาเจ้าลาบละแต่รวยแบบนี้คือพรแก้วสาวนางลำมาดีก่อนลาลงท่อนี้แล้วไอฮักสองแพงเอ้ย
คือบอกว่าไอ้ฮักสมแพงวะ
บอกคันที่ว่านี่คือฮักผู้เดียวว่านี่ห้องฮักสองคนเนาะฮัก
สองสอง
โอ้ย
แท้ว่า